แต่หลังนี้สิ นี่ท่านผู้ชม ที่มันแปลก นี่ โดนนะฮะนี่ฮะตัวนู้นเลยดูนี่ ตัวครึ่งโลเลยผมเนี่ยแต่ผมดักไว้นี่ ผมดักไว้ตรงนี้แต่มันขยับไปปักอยู่นู่นก็แปลกใจนะผมเนี่ย จะบอกว่า หนูลากไปปักเองมันไม่น่าใช่อ่ะ นี่นะฮะ ตกอะไรนักหนานะผม <laughs> หลังนี้ท่านผู้ชม หลังนี้ ด้วงลั่นนะผมผมผมเห็นนะผมนะนั่นนั่นนั่นนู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 ่นหลักด้วงนะผม ลั่นนะฮะอยู่ไม่อยู่นะผม ลุ้นด้วยกันนะผม นี่ผมอุ้ยท่านผู้ชมนะไง เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม ไอ้ ไอ้หลังนู้นเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ได้ไปตัวนึงผมเช้ามาลั่นอีกนะฮะแต่ไม่รู้จะมีตัวไม่มีตัว หลังนี้เป็นไง อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผมและสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะ อ่ะวันนี้ผมพามาดักหนูด้วยกันผมหมายก็เป็นหมายทุ่งนาผมเนี่ยทุ่งนาเกี่ยวไปแล้วนะผม ผมมาซ้ำหมายนะฮะ หมายนี้ผมเคยมาลงตั้งแต่ประมาณเดือนนึงเลยผมเนี่ยหมายนี้ที่ผมบอกว่ารอยตีนหนูแบบเยอะๆเลยผมเนี่ยฮะผมเลยมาลองมาดูมารอบนี้เขาเกี่ยวข้าวไปประมาณทักครึ่งเดือนแล้วฮะครึ่งเดือนหรือครึ่งเดือนฝ่าเลยผม <laughs> โอ้แต่ผมมาดูโอ้โหสุดยอดเลยผมเนี่ยมีทางเหมือนเดิมเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะขอดักนะผมเนี่ยฮะฝนมันก็จะตกแล้วผมก็เดี๋ยวดูนาด้วยกันสักหน่อยฮะ เนี่ยนะครับผมก็ เป็นทุ่งนาที่ว่าเกี่ยวไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะอันนี้ นี่ครับผม หนูก็จะมารวมรวมกันอยู่ตรงแถวแถวคันบ่อนะครับผมเนี่ยฮะ คันบ่อบ้างคันนาบ้างนะครับผมเนี่ยดูครับผม ดูฮะท้องฟ้าผมเนี่ย ดำมาดำมาอีกแล้วครับผม <laughs> อ่ะโอเคแล้วผมจะขอดักแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนสักประมาณสักสองทุ่มแล้วผมโอเคฮะ อ่ะครับผมก็ต้องสวัสดี เอฟ ซี ตอนช่วงประมาณสักสองทุ่มครึ่งผม <laughs> อ่ะเมื่อกี้นี้ผมเดินมาดูหลังที่ผมรีวิวไว้แล้วก็ ยังไม่มีแต้มให้รับชมนะผมเนี่ย ผมเดินมาดู ดูมาสี่หลังแล้ว มาดูอยู่ตรงหัวปวกเนี่ยผมนะมีอยู่สองหลังผม ผมเห็นว่าหลัก มันผิดปกติผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปรับชมว่าทำไมมันถึงผิดปกตินะฮะไปดูครับผมโอเคฮะไปลุย อ่ะไป นี่นะฮะหัวปวกนี่นะผมเนี่ยฮะ นี่ครับผม ผมว่ามันผิดปกติ ตรงนี้ผมลงไว้อยู่สองหลังนะฮะผมเนี่ย นู่นนะผม หลังนู้นเนาะชัดไหมเนาะเนี่ย นี่ฮะ ผมเห็นอยู่ตรงนั้นฮะ ผมว่าผมดักไว้ผมดักเอียงเอียงไว้นี่นะผมแต่ว่ามาขยับไปทางนู้นนะฮะ หลังแรกอยู่นี่นะ นี่ผม นี่ฮะ หลังนี้หลังนี้อยู่ผมยังไม่ดีดฮะ แต่หลังนี้สิ นี่ฮะท่านผู้ชม ที่มันแปลก นี่ โดนนะฮะนี่ฮะตัวนู้นเลยดูนี่ ตัวครึ่งโลเลยผมเนี่ยฮะแต่ผมดักไว้นี่ ผมดักไว้ตรงนี้แต่มันขยับไปปักอยู่นู่นก็แปลกใจนะผมเนี่ย จะบอกว่า หนูลากไปปักเองมันไม่น่าใช่อ่ะ นี่นะฮะ มันจะ ดิ้นปักเหรอ หรืออาจจะใช่ตรงนี้มันนิ่มนะผมเนี่ยฮะจะบอกเออใช่น่าจะใช่ผมเนี่ยฮะ เออมันไม่แปลกฮะนี่ฮะเพราะว่าดิ้นดิ้นไปไหนก็ปักได้ฮะเออใช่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  แม่ ผมคิดว่าอาจอาจจะมีคนมาปักนะไม่ใช่ครับผม เอา หูยนี่ฮะตัวอย่างไปเองเลยผมเนี่ย <laughs> โอ้ตัวนี้นู่นเลยผมประมาณเจ็ดขีดนะครับผมนี่ฮะ อ่ะนี่ฮะ <laughs> มาแล้ว โอ้แต้มแรก <laughs> แต้มแรกตัวนี้ประมาณเจ็ดขีดเลยผมนี่ฮะโอ้ฝนตกด้วยนะผมค่ำคืนนี้นะฮะเนี่ยฮะ นี่ครับผมโอ้แต้มแรกสวยงามเลย <laughs> แม่ มันต้องอย่างนี้ผมเนี่ยฮะ ดูมาแล้วนะผมสี่หลังนะฝั่งฝั่งที่ผมรีวิวไว้ก็ยังนิ่งเลยนะผมเนี่ยสงสัยต้องเลยรุ่นเช้าผมหนูอาจจะออกดึกนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวหลังนี้เดี๋ยวผมจะขอดักฮะแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันตอนเช้าทีครับผมหัวปวกนี้ว่าจะมีแต้มให้รับชมกันอีกไหมนะครับผมโอเคลุยฮะ อ่ะเรามาดูฝั่งนี้บ้างฮะ ฝั่งนี้มีอยู่สี่หลังนะผมดูกอกล้วยเนี่ยเลยฮะนี่ฮะ <laughs> หลังแรกของเรานะผมฝั่งนี้ ฝนก็ตกดีแท้ ตกอะไรนักหนานะผม <laughs> หลังนี้ท่านผู้ชม หลังนี้ ด้วงลั่นนะผมผมผมเห็นนะผมนะนั่นนั่นนั่นนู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 ่นหลักด้วงนะผม ลั่นนะฮะอยู่ไม่อยู่นะผม ลุ้นด้วยกันนะผม นี่ผมอุ้ยท่านผู้ชมนะไง อุ้ย โอ้ยนี่ครับผมเต็มเต็ม เต็มเต็มนี่ครับโอ้ย โอ้โห อ่านี่ครับโอ้ย โอ้โห โอ้แต้มสองแต้มสองฝั่งนี้ ย้ายมาฝั่งนี้มีแต้มเลยนะฮะเอาโอเค มาฝั่งนี้ โอ้โหสี่หลังครับผมนี่ฮะฝั่งนี้มีสี่หลัง หลังแรกโดนเลยนะฮะ <laughs> เอา ฝั่งนู้นมีหกหลังได้หนึ่งตัวผมฝั่งนี้มีสี่หลังดูหลังแรก มีหนึ่งแต้มแล้วนะครับนี่ครับโอ้ นี่ผมตัวเท่ากันเลยโอ้ครึ่งโลแล้วผมนี่ฮะ <laughs> โอ้สวยอย่างนี้โอเคเลย อ่ะโอเค แจ๋วอย่างนี้ <laughs> นี่ฮะ ทางดวงทางดวงครับผมเนี่ย ใส่สายนะผมฝั่งนู้นผมไม่ได้ใส่ให้ดูนะ <laughs> วันนี้ค่อนข้างดึกนะผมเนี่ย <laughs> เอาจัดเลย นี่ฮะ อ่ะฉีดน้ำหอมไปสองทีแล้วผมเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะขอดักฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูหลัง อีกสามหลังนะผมโอเคฮะ ดูหลังนี้บ้างนะ <laughs> ตรงนี้ผมตรงไฟผมฉายนะฮะ <laughs> ดูสิหลังนี้เป็นไงนะผม ตรงนี้มีหนึ่งหลังนะครับ ลุ้นด้วยกันเลย มีแต้มมันมีแต้มนะฮะหลังนี้ลั่นไม่เอ่ย หลังนี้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  หลังนี้ยังครับผมเนี่ยแม่ นี่นะผม รอยขุดอยู่ข้างในนะฮะ <laughs> ไปไปไป ดูอีกสองหลังครับผม สองหลังอยู่ข้างนู้นนะครับผมเนี่ย นะผมตรงนู้นเลยตรงไฟผมฉายนะไป ดูกัน มีแต้มมันมีแต้มนะฮะ ลุยผม มีไหมเนาะ อันนี้ไม่มันไม่ไกลเท่าไหร่ผมเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลย ดูดูด้วยกันบ้างฮะ <laughs> ดูกันสิ จะมีไหมเนาะ ลั่นไหมเนาะท่านผู้ชมหลังนี้ หลังนี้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  หลังนี้ผมดูนี่ครับผมเนี่ย หลังนี้อืมยังไม่ลั่นนะผมเนี่ยฮะ ผมดูรูตรงนี้แล้วมัน พอเหมือนน่าจะมีตัวนะผมอ่ะโอเคเราไปดูหลังสุดท้ายแล้วกันนะผมไปฮะ สุดท้ายด้วยกันนะผมเนี่ย อยู่ตรงข้างหน้าเลยครับผมฮะ ดูด้วยผมเนี่ย ตรงนี้เป็นนาข้าวเขียวผมเนี่ย ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดสักหน่อยนะครับผม ลุ้นด้วยกันเลย ดูสิฮะหลังนี้นะผม ลั่นไหมเนาะลั่นไหมเนาะท่านผู้ชม นี่ฮะ หลังนี้หลังนี้หลังนี้ นี่ผม หลังนี้ยังอยู่เลยผมเนี่ย เออ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นเช้าผม สรุปหนูด้วยกันนะ อ่านะครับผม <laughs> นี่ฮะ ก็ค่ำคืนนี้ ไม่ใช่ค่ำคืนนี้นี่ช่วงประมาณสักสองทุ่มเกือบเกือบสามทุ่มนะผมเนี่ยฮะ มาแล้วก็ผมเนี่ยฮะผมสองแต้มแล้วผมเนี่ยโอ้ไซส์สวยเลยผมเนี่ย ไซส์ประมาณครึ่งโลฝ่าๆเลยผมเนี่ยครึ่งโลหกขีดผมเนี่ยสองแต้มเลยผม <laughs> เอาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันด้วยกันอีกทีตอนช่วงเช้าผมว่าจะมีแต้มให้รับชมกันอีกไหมนะผมเนี่ยหลังที่ผมรีวิวนี่ผมค่อนข้างจะมั่นใจผมว่าจะมีแต้มนะผมอ่ะโอเคผมอ่ะผมก็ต้องสวัสดี เอฟ ซี ตอนช่วงประมาณตีสี่นะ อ่ะผมพาไปดูหนูด้วยกันไปดูกันว่าจะมีแต้มให้ชมกันอีกสักกี่ตัวนะผมจะมีหรือเปล่านะฮะ เมื่อคืนนี้เราได้ไปสองตัวนะผมดูเช้ากันมาจะมีแต้มอีกกันอีกไหมนะครับผมโอเคไปลุย ดูฝั่ง ที่ผมรีวิวไว้นะผมตรงนี้สามหลังนะ <laughs> ดูสิมีตัวไหมล่ะ อันนี้นะ ตรงนี้เนาะแถวๆนี้ ดูนี่ก่อน ตรงนี้หนึ่งหลังนะใช่ไหมฮะใช่ใช่ใช่ครับผม เงียบกิ๊บ <laughs> เงียบกิ๊บ ตรงนี้มีรูขุดนะผมเนี่ย ไม่มีตัวมาใกล้เลย อ่ะไปไปไกลกันไปเอาละ อ่ะดูหลังที่เรารีวิวกัน เนี่ย หลังที่ผมรีวิว เป็นไงเนาะ ดูสิเนี่ย หลังนี้ลั่นไหมเอ่ย หลังนี้หลังนี้ ตรงนี้นะครับผม ไม่ลั่นเฉย อะไรกันครับเนี่ย รูตรงนี้ใหม่นะผมเนี่ย รูใหม่ดีแต่ไม่มาไม่มีตัวมาเฉย ดูนี่บ้างฮะ นี่นี่หลังนี้หลังนี้ ไหนเนาะ ตรงนี้ก็ใหม่นะเอ้าเหมือนกันเลย ไม่ลั่นโอ้ หลังที่ผมค่อนข้างมั่นใจนะ ไม่มีตัวเฉย สามหลังแล้วยังเงียบเลยอ่ะไปดูต่อ ดูหลังที่สี่ฮะ อ่ะไป ดูตัวหัวปวกกันบ้าง คืนนี้หัวปวกได้ไปตัวนึงได้ไปหนึ่งตัวนะเช้ามีซ้ำอีกไหมครับ <laughs> ลุ้นด้วยกันนะผม เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม ไอ้ ไอ้หลังนู้นเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ได้ไปตัวนึงผมเช้ามาลั่นอีกนะฮะแต่ไม่รู้จะมีตัวไม่มีตัว หลังนี้เป็นไงครับผมดูหลังนี้ก่อน ดูหลังนี้ลั่นไหม หลังนี้ หลังนี้ไม่ลั่นนะผม เออมันมีตัวออกมา อ่ะโอเค มีตัวออกก็เก็บสิฮะอย่างนี้ เป็นไรอ่ะ นี่ฮะเก็บฮะ เอาเดี๋ยวไปดูนู้นก่อน อันนี้ลั่นนะ ผมมองไกลๆลั่นนะแต่อยู่หรือเปล่านะฮะดูครับผม ดูฮะ อ้าวนี่ครับผม โอ้ย แต้มน้อย โอ้โหนี่ฮะ อ้าว แต้มแรกแต้มแรก โอ้ โดนทั้งสองตัวเลยเมื่อคืนนี้ก็โดนได้ตัวใหญ่ไปตัวนึงฮะ เช้ามาเช้ามาซ้ำไปอีกตัวอีกเอาแจ๋วไป อ่าอย่างนี้ แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ อ่า ไปไปไป อ่าอย่างน้อยเช้ามาก็ฝั่งนี้ก็ได้แล้วผมเนี่ยหนึ่งแต้มนะผม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันอีกนะฮะ อ่ะไป ดูนี่บ้าง หลังนี้เมื่อคืนนี้ได้ไปตัวนะ เช้ามีซ้ำไหมล่ะ <laughs> ดูสิฮะ ตรงนี้ครับผม เฮ้ย หมดตัวแล้ว <laughs> นี่ครับผม หมดตัวเก็บสิครับ <laughs> อ่ะไป ดูให้สามหลังข้างหน้านู้น นู่นนะ นู่นอีกป่าหนึ่ง ไปลุย ไปดูหลังที่สองของฝั่งนี้นะ ดูสิ ตรงนี้นะผมตรงนี้มันน่ามีตัวนะครับผมลั่นไหมเอ่ย แหม เป็นไงฮะไม่ลั่นครับผม ตรงนี้น่ามีตัวนะผมเนี่ยฮะ ผมค่อนข้างมั่นใจเลยนะหลังเนี่ย เอ้ย ไม่ออกมาหรือยังไง งงครับผม <laughs> อ่ะไปดูหลังที่สามเลยกันหลังที่สามอยู่มุมนู้นนะ ผมเอออ่าตรงต้นไม้นะผมไปดูกัน ลุ้นให้ลั่นด้วยกันนะฮะหลังนี้ หลังนี้นะผม ยางยังตึงอยู่เลย นี่ฮะ นี่ ยังอยู่อยู่เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายฮะ ดูหลังสุดท้ายด้วยกัน หลังสุดท้ายอยู่นู่นนะตรงที่ผมฉายไฟเลยครับผม ดึงไหมเนาะ ลั่นไหมเนาะ ตรงนี้นะฮะ หลังนี้ เฮ้ย ยางยังดึงอยู่เลย ท่านผู้ชม เออ นี่ฮะ ตรงนี้เป็น ผมมองดูว่ามันน่าจะมีตัวอยู่ผมเลยดักไว้นะอ่ะ โอเคไปเราไปเราไปนี่เดียวกันสรุปหนูด้วยกันนะ เรามาสรุปหนูด้วยกันนะ <laughs> ก็เช้านี้ผมเนี่ยเช้านี้ก็ได้หนึ่งอยู่หนึ่งแต้มนะผมเมื่อคืนนี้ได้ไปสองแต้มผมได้ฝั่งนี้หนึ่งแต้มได้ฝั่งนี้หนึ่งแต้มนะ <laughs> เช้ามาก็ยังไม่พลาดผมก็ยังมีให้รับชมกันอยู่อีกหนึ่งแต้มนะฮะ <laughs> อ่ะก็โอเคโหเดินสลอนเลยผมเลย <laughs> ก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับผม